เสื้อผ้าอาจารย์ซักเองหรือจ้างเขาซัก
ได้ยังพยานอ่ะ เออเมื่อกี้เขาบอกไปแจกบนรถไง เออตามคนไปเอาบนรถหมดแล้ว ขึ้นไปเอากัน ไปขอเลยค่ะ จะเอาเล่มเล็กเล่มใหญ่ก็ขอบอกได้กับพยาน
ตัวบีไม่ให้หนัก
ท่านผู้ชมคะขณะนี้คณะของเรานะคะได้พาท่านมาถึงวัดบ้านปางนะคะ อยู่ตำบลศรีวิชัย ตั้งอยู่บนเนินเขาบ้านปางนะคะ เป็นวัดที่ครูบาศรีวิชัยบวชเรียนเป็นวัดแรก และเป็นวัดที่ท่านได้มรณภาพณวัดแห่งนี้ด้วยค่ะ ด้วยคุณงามความดี การมีศีลธรรม และจริยาวัตรที่ดีงามของครูบาศรีวิชัยนะคะทำให้ประชาชนทั่วไปเคารพนับถือ และระลึกถึงครูบาศรีวิชัย จึงได้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งภายในจะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับครูบาศรีวิชัย ได้แก่อัฐบริขารของครูบาศรีวิชัย ที่เก็บไว้อย่างครบถ้วน
อาจารย์ เห็นหลวงพ่อตามหา ให้ไปหา
ค่ะ พร้อมทั้งอัฐิของครูบาศรีวิชัยที่ประชาชนทุกสารทิศ ต่างก็เดินทางมาสักการะกันเมื่อได้ผ่านมาณวัดบ้านปางแห่งนี้ค่ะ วัดบ้านวัดบ้านปางปัจจุบันมีพระครูอเนก อาสโพเป็นเจ้าอาวาสค่ะ หลวงพ่อได้เมตตาเล่าประวัติความเป็นมาของครูบาศรีวิชัยให้เราฟัง มาแล้วนะคะ ท่านสามารถเปิดใน YouTube ได้นะคะ โดยการพิมพ์วัดบ้านบ้านปางนะคะ จะพบว่าหลวงพ่อได้เล่าประวัติเกี่ยวกับครูบาศรีวิชัยให้ฟังค่ะ